หาญท้าชะตาฟ้า ปริศนายุทธจักร EP ที่ 90 ชื่อตอน ชุนเทียนอันสดใส ล้อรถของรถม้า บดผ่านหญ้าเขียวที่งอกเงยบนทางหลวง กระทบถูกร่องหินบนผิวถนน บังเกิดเป็นเสียงดัง สอดประสานกับเสียงขดลวดบนแกนรถ คล้ายกับบทเพลงอันหรรษา เส้นทางที่ออกจากท้องพระคลังก็เป็นสภาพที่น่ายินดี นกน้อย บินโฉบผ่านดงไม้ไกลตา รวงข้าวอวดโฉมอันอ่อนช้อย หญ้าคาที่ข้างนาน้ำหาเหลือบแลพวกมันไม่ บนเส้นทางปรากฏรถลาแล่นผ่าน ทางน้ำก็เกิดเรือสินค้าขึ้นล่อง ขนถ่ายผลผลิตของท้องพระคลัง ผ่านช่องทางต่างๆ ขายไปทั่วแผ่นดิน ขบวนรถขบวนหนึ่ง จัดไพร่พลทหารเบิกทาง ผ่านด่านตรวจชั้นในอย่างราบรื่น รถสินค้าบนทางหลวงไม่กล้าแย่งชิงเส้นทางกับขบวนรถขบวนนี้ จึงหยุดรถลง แต่ในขบวนรถมีคนกวาดมองแวบหนึ่ง พบว่าวันนี้ท้องพระคลังส่งสินค้าออกมาเป็นจำนวนมาก เป็นเหตุให้การจราจรพลุกพล่าน จึงสั่งให้ขบวนรถของตนเองหยุดยั้งที่ข้างทาง ให้ขบวนรถสินค้าผ่านไปก่อน ในขบวนรถนับย้อนกลับมาคันที่สองนั่งไว้ขุนนางกิจการขนถ่ายของท้องพระคลัง ซึ่งถูกถอดหมวกประจำตำแหน่งลงมา ขุนนางหลายคนนี้เป็นคนสนิทที่จางกงจู่วางอยู่ในท้องพระคลัง ถึงแม้คาดคิดว่าเมื่อฟ่านถีซือเดินทางมารับตำแหน่ง ตนเองคงไม่อยู่สุขสบาย แต่นึกไม่ถึงว่าฟ่านเสียนไม่ไว้หน้าจั้งมู่ของตัวเอง กลับจับกุมพวกมันด้วยข้อหาปลุกปั่นให้นัดหยุดงาน ยามนี้ขุนนางเหล่านี้ย่อมทราบว่าตกหลุมพรางของฟ่านเสียนสร้างความหวั่นวิตกขึ้นมา แต่ว่าฟ่านเสียนไม่เปิดศาลไต่สวน ขุนนางเหล่านี้ย่อมมีญาติมิตรเมื่อคืนอยู่ในคุก ทราบแล้วว่าฟ่านเสียนเตรียมนำตัวพวกมันไปยังเมืองซูโจวส่งมอบให้ผู้บัญชาการเส้นทางเจียงหนันเสียชิงไต่สวน หลังจากทราบข่าวเหล่าขุนนางค่อยใจชื้นขึ้น ขอเพียงไม่ต้องเผชิญหน้ากับทัณฑ์ทรมานของสำนักตรวจสอบ เมื่อไปถึงเมืองซูโจวพวกมันยืนกรานไม่ยอมรับผิด แต่สาวเสียย่อมต้องเห็นแก่หน้าจางกงจูบ้าง ขอเพียงยืดเวลาออกไปมหานครทำการกดดัน ฟ่านเสียนยังเอาตัวไม่รอด คงไม่มีเวลาสนใจพวกมันอีก ให้ถังนั่งพิงหน้าต่างรถขมวดคิ้วถามว่าเหตุใดให้เสวียชิงไต่สวน ฟ่านเสียนก้มศีรษะกล่าวว่า เรื่องนี้ข้าพเจ้าไม่สะดวกกับการจัดการ ให้ถังส่งเสียงดังอื้อไม่กล่าวว่าอะไรอีก หลังวันนัดหยุดงาน บรรยากาศระหว่างคนทั้งสองกลับกลายเป็นประหลาดพิกลอยู่บ้าง ความไว้วางใจซึ่งกันและกันคล้ายลดลง ถึงแม้รักษามารยาทไว้ แต่ก็เพิ่มความห่างเหินอีกหลายส่วน ภายหลังเหตุการณ์ให้ถังคุณคิดดูก็เข้าใจว่าเป็นเพราะเหตุใด ทราบว่าวันนั้นตนเองคิดออกท่องเที่ยว สร้างความลำบากใจแก่ฟ่านเสียนอยู่บ้าง แต่หลังจากนั้นอีกหลายวันฟ่านเสียนแสดงความเฉยเมยออกมา นางก็ไม่สะดวกกับการอธิบาย ไม่ว่าอย่างไรไห่ถังเป็นยอดหญิงแห่งเป่ยฉี มีศักดิ์ฐานะสูงส่ง ความเย็นชาของฟ่านเสียนได้กระทบถูกความถือดีของนาง ดังนั้นตอนนี้ทั้งสองจึงโต้ตอบกันด้วยความกระอักกระอ่วน ฟ่านเสียนขมวดคิ้วถามว่าข้าพเจ้าต้องการคำยืนยันอีกครั้งว่าเงินโอนมาแล้วหรือไม่ไห่ถังเผยยิ้มเล็กน้อยคล้ายเยาะเย้ยความหวั่นวิตกของฟ่านเสียน ค่อยกล่าวเบาๆว่า ครั้งก่อนอยู่ที่เมืองซูโจวก็บอกแล้ว อย่าต้องวิตกกังวลไป หรือว่าตอนนี้ท่านไม่ไว้วางใจข้าพเจ้าแล้ว ฟ่านเสียนพลันพบว่าบรรยากาศในรถเกิดความกดดัน จึงสั่งเบาๆต่อซือซือที่ข้างกายหลายคำ จากนั้นลงจากรถม้า ซือซือเอียงคอมองดูไห่ถังอย่างสงสัยใจ ไม่ทราบว่าหญิงสาวที่มีนามกระเดื่องเรื่องแผ่นดินนางนี้ไฉนล่วงเกินเศร้าแหย่ หลายวันนี้นางดูออกว่าเศร้าแหย่แม้ไม่มีความสัมพันธ์ฉันบุรุษสตรีกับแม่นางไห่ถัง แต่ก่อนหน้านี้คล้ายสหายผู้รู้ใจที่คบหามานานปี จวบจนหลายวันมานี้ค่อยเปลี่ยนไปไห่ถังถูกซือๆจ้องมองจนประหลาดใจ พลันแย้มยิ้มออกมากล่าวว่ามองดูอันใด ซือๆกล่าวอย่างขุ่นเคืองใจว่าท่านสามารถมองดูข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่สามารถมองดูท่านหรือไห่ถังยิ้มพลางสั่นศีรษะ ซุกสองมือไว้ข้างเอวด้วยความเคยชิน กลับกระทบถูกความว่างเปล่า หลายวันมานี้นางสวมชุดหญิงรับใช้มิใช่ชุดนวมลายดอก จึงไม่มีกระเป๋าสองใบ นางมองดูซือๆกล่าวสัพยอกว่าข้าพเจ้ามองดูท่าน เพราะต้องการดูว่าสตรีที่ฟ่านเสียนชมชอบมีลักษณะใดคำพูดนี้เป็นความสัตย์จริงไห่ถังขบคิดไม่เข้าใจอยู่บ้างซือหลี่ลี่ที่เป็นสหายสนิทของนาง เป็นหญิงงามแห่งแผ่นดิน ฟ่านเสียนยามอยู่เบื้องหน้านางไฉนรักษาความสงบเยือกเย็นไว้ จงใจเว้นระยะห่างจากนาง หลังค่ำคืนที่มีสัมพันธ์รักก็ไม่แสดงความห่วงหาอาทร ตอนนี้เดินทางลงสู่แดนเจียงหนันหลายสิบวัน ฟ่านเสียนกลับไม่ถามถึงซือหลี่ลี่สักคำ ต่อให้เป็นคนไร้น้ำใจกว่านี้ ก็ไม่สมควรเฉยเมยต่อหญิงงาม ที่มีสัมพันธ์รักคืนหนึ่ง ทั้งร่วมทางในรถม้าระยะเวลาหนึ่ง ดังนั้นไห่ถังนึกสงสัยว่าฟ่านเสียนผู้นี้ใช่เป็นโรคซ่อนเร้น ดุจเดียวกับฮ่องเต้หนุ่มหรือไม่ แต่ว่าฟ่านเสียนผ่านรับซือซือเข้าห้อง ตลอดรายทางที่เดินทางมาไห่ถังย่อมทราบว่าซือซือเข้านอกออกในห้องของฟ่านเสียน จึงประหลาดใจเล็กน้อย แต่หลังจากเฝ้าดูอยู่หลายวันยังดูไม่ออกว่าซือซือมีจุดเด่นอันใด เพียงแต่มีหน้าตาหมดจดสดใส หากไม่งามพิราชเท่าซือหลี่ลี่ซือซือพอฟังแม่นางไห่ถังกล่าวคำสตรีที่ฟ่านเสียนชมชอบต้องหน้าแดงวูบส่งเสียงแผ่วเบาราวกับยุงว่าเศร้าแหย่ไหนเลยชมชอบข้าพเจ้าไห่ถังฝืนยิ้มพลางสั่นศีรษะกล่าวว่าไม่ชมชอบท่านไฉนรับท่านเข้าห้อง ถึงแม้ฟ่านเสียนเป็นคนเลือดเย็นไร้น้ำใจ แต่ข้าพเจ้าไม่เชื่อว่ามันจะกระทำเรื่องเช่นนี้ ซื่อๆพลันเงยหน้าขึ้น แสดงความเชื่อมั่นออกมากล่าวว่าแม่นางเข้าใจผิดแล้วเศร้าแหย่เป็นคนถือน้ำใจที่สุดในโลกไห่ถังใคร่ครวญคำน้ำใจ ครุ่นคิดว่าซือๆคล้ายเป็นคนปฏิบัติรับใช้ฟ่านเสียนตั้งแต่เล็ก ต้องขมวดคิ้วเข้าหากัน ในใจนึกเคลือบแคลงสงสัย คุณนางเรืองอำนาจที่เลือดเย็นไร้น้ำใจ มีความสุขกับการวางแผนคิดร้ายผู้อื่นผู้นี้ เป็นคนถือน้ำใจจริงๆ นางทอดถอนใจ เนื่องจากเสื้อผ้าไม่มีกระเป๋าได้ชักดึงมือทั้งสองข้างกลับมาถามว่าแม่นางซือซืออย่างนั้นก่อนหน้านี้ท่านไฉนมองดูข้าพเจ้า ซึ่งความจริงซือซือเกิดความรู้สึกต่อแม่นางไห่ถัง ซึ่งหลายวันนี้อยู่เคียงข้างเศร้าแหย่ตลอดมา ถึงอย่างไรอีกฝ่ายมิใช่เศร้าไหนๆทั้งยังเป็นชาวเป่ยฉีที่เป็นศัตรูคู่อริ ต่อมาพบปะมากขึ้นก็เกิดความนึกดุจเดียวกับผู้ที่คุ้นเคยกับไห่ถัง นึกชมชอบหญิงสาวที่เจรจาอ่อนโยน กระทำการอย่างเปิดเผย นิสัยซื่อตรง แต่ไม่ป่าเถื่อนดุร้ายนางนี้ไห่ถังผู้มีศักดิ์ฐานะสูงส่ง หน้าตาดูเหมือนพื้นเพธรรมดา พูดจาไม่มากนัก แต่ปฏิบัติต่อผู้คนด้วยใจจริง ไม่ว่าอีกฝ่ายมีศักดิ์ฐานะใดล้วนให้ความเสมอภาค ยกตัวอย่างเช่นซือซือซึ่งเป็นหญิงรับใช้นางหนึ่ง เพียงข้อนี้ก็เหนือล้ำกว่าชนชาวโลกมากนัก ยามนี้พอฟังแม่นางไห่ถังสอบถาม ซือซือต้องยกมือปิดปากหัวเราะกล่าวว่า เช่นเดียวกับแม่นาง ข้าพเจ้าก็ต้องการดูว่าคนที่เศร้าแหย่ชมชอบมีลักษณะอันใด ภายในรถเงียบสงบลงไห่ถังลืมตากลมโตสุขใส มองดูซือซือราวกับกำลังมองดูสัตว์เลี้ยงที่น่ารัก ชั่วครู่คอยซุกมือทั้งสองข้างอยู่ในแขนเสื้อ ยักไหล่กล่าวว่าชนชาติหูไม่ฆ่าคนหรือ หลายร้อยปีมานี้ชนชาติหูตะวันตก กับคนเถื่อนทั้งเหนือ ไม่ทราบทำร้ายชาวจงหยวนมากน้อยเท่าใด จนมีชื่ออันอื้อฉาว ซือซือจึงตอบอย่างหนักแน่นว่าเป็นไปไม่ได้ ไห่ถังกะพริบตา ยิ้มพลางกล่าวว่าเป็นเหตุผลเดียวกัน สายลมพัดผ่านใบหน้าฟ้านเสียน บอกต่อมันว่าตอนนี้เป็นชุนเทียน มันหลับตาลง รับลมที่โชยมาปะทะใบหน้า สูดดมกลิ่นอายของชีวิตในสายลม บังเกิดความรื่นรมยิ่ง ใบไม้เขียวของต้นไม้ ซึ่งอยู่ถัดจากนาน้ำถูกลมโชยพัดดังซ่าซ่าแต่แล้วมันเปิดเปลือกตาเล็กน้อย ฟังออกว่าที่ด้านหลังบังเกิดเสียงซ่าซ่าดังขึ้นมิใช่เสียงลมพัดผ่านยอดไม้มิใช่เสียงกวาดถนนมิใช่เสียงทอดลูกเต๋ามิใช่เสียงดินสอขีดเขียนลงบนกระดาษ ทั้งมิใช่เสียงตัวไหมกัดกินใบหม่อน เป็นเสียงฝีเท้าของนาง เสียงฝีเท้าของหญิงสาวชาวชนบท ฟ้านเสียนไม่ได้ลืมตาขึ้นมากล่าวช้าๆว่าไฉนเป็นไปไม่ได้ไห่ถังเดินถึงข้างกายมัน ส่งเสียงดังอ้อเป็นเชิงถาม คล้ายคนตาบอดเมื่อหลายปีก่อน กล่าวถามต่อเฉินพิงผิง ฟ้านเสียนเผยอริมฝีปากขึ้นกล่าวว่า ท่านไฉนเข้าใจว่าเป็นไปไม่ได้ที่ข้าพเจ้าจะชมชอบท่าน ตามข่าวจากทางสำนักไทเฮาแห่งแคว้นเป่ยฉีเริ่มมองหาคู่ครองให้กับท่านแล้วไห่ถังซุกสองมืออยู่ในแขนเสื้อ หยุดยืนอยู่ข้างกายมัน มองดูวัวไถในนาน้ำพลางยิ้มออกมา นางทราบว่ามันได้ยินคำสนทนาระหว่างตัวเองกับซือซือในรถแล้วจึงกล่าว ดูท่าท่านฟื้นฟูพลังฝีมือมาไม่น้อย ฟ้านเสียนลืมตาขึ้น จับจ้องมองนกเล็กๆที่เกาะอยู่บนหลังวัวไถ ยิ้มพลางกล่าวว่าข้าพเจ้าถามว่าไฉนเป็นไปไม่ได้ที่ข้าพเจ้าจะชมชอบท่านไห่ถังเหลียวมองดูมัน พบว่ามันจริงจังยิ่ง จึงตอบด้วยความอับจนปัญญาว่าเพียงชมชอบกล่าวเกาะแกะและเล็ม แท้จริงแล้วไม่ได้มีเปรียบอันใด ฟานเสียนนิ่งเงียบงันไป หวนนึกถึงการสนทนากับชีจางกุ้ยเมื่อคืน หลังจากที่ตนเองฟื้นคืนชีพมีเรื่องมากหลายที่ได้แต่กระทำไม่อาจบอกกล่าว แต่สำหรับไห่ถังดูเหมือนได้แต่บอกกล่าวไม่อาจกระทำดังนั้นอดยิ้มไม่ได้กล่าวว่าข้าพเจ้าเพียงประหลาดใจที่ท่านไฉนมั่นใจเช่นนี้ไห่ถังยิ้มพลางกล่าวว่าตอนอยู่ในเมืองซ่างจิงท่านเคยบอกว่าบุรุษทั้งหลายหรืออาจบอกว่าสัตว์เพศผู้ล้วนใช้ท่อนล่างคิดใคร่ครวญส่วนข้าพเจ้าสำนึกตัวว่าไม่มีรูปโฉมดึงดูดจิตใจของท่านยังมีศักดิ์ฐานะของข้าพเจ้าไม่ธรรมดาท่านมีข้อกริ่งเกรงอีกทั้งไม่ได้ผลประโยชน์อันใดไฉนเลยชมชอบข้าพเจ้าได้ไห่ถังเป็นยอดหญิงแห่งเป่ยฉีฟ่านเสียนเป็นขุนนางกุมอำนาจรัฐชิ่งทั้งสองสามารถรักษามิตรภาพไว้แต่หากครองคู่อยู่ร่วมฮ่องไทเฮาแห่งเป่ยฉีและฮ่องเต้แห่งรัฐชิ่งต้องไม่ยินยอมให้เกิดขึ้นทั้งยังจะกระทบถึงแผนการของทั้งสองแต่ว่าฟ่านเสียนไม่นึกถึงเรื่องเหล่านี้หากกล่าวว่าเรื่องความชมชอบไม่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ข้าพเจ้าพบว่าเพียงแค่ครึ่งปีสภาพจิตใจของท่านต่างกับที่แล้วมามากนักเมื่อตอนอยู่ที่เมืองหางโจวฟ่านเสียนขายกล่าวเช่นนี้ต่อไห่ถังไห่ถังเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าวช้าๆว่าแนวทางฟ้าเอกะยึดหลักการสนองตอบระหว่างฟ้ากับมนุษย์เบื้องบนรู้ซึ้งถึงโลกล่าเบื้องล่างเห็นอกเห็นใจประชาราษฎร์ข้าพเจ้าความจริงเห็นว่าเรื่องเหล่านี้ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติก็พอแต่ว่าครึ่งปีนี้เข้าร่วมการวางแผนอยู่ห่างไกลจากเคล็ดวิชาของสำนักเราจึงไม่สามารถปรับตัวได้ฟ่านเสียนผงกศีรษะเห็นพ้องกล่าวว่าเรื่องการหักเล่ชิงเหลี่ยมความจริงเพียงเหมาะสมสำหรับบุคคลเช่นข้าพเจ้าท่านสมควรกลับไปสู่วิถีของทางหญิงสาวชนบทมันไม่ทราบนึกได้อันใดจึงทอดถอนใจกล่าวว่ากล่าวไปสภาพจิตใจที่ไม่สมดุลของท่านสืบเนื่องจากข้าพเจ้าตอนอยู่ที่เมืองซ่างจิงหากข้าพเจ้าไม่ฉุดลากท่านเข้ามาตอนนี้ท่านอาจยังเลี้ยงไก่หยอกล้อม้าลาอยู่ในสวนมันหันมายิ้มให้กับไห่ถังกล่าวว่าข้าพเจ้าถือว่าชักนำท่านเข้าสู่วิถีแห่งมารหรือไม่ไห่ถังตอบว่าไม่ใช่วิถีแห่งมารเพียงแต่เป็นจิตมารเท่านั้นเมื่อมีความต้องการก็ต้องเกิดการสูญเสียถึงแม้ว่าความต้องการของข้าพเจ้าดูเหมือนโออาผาเผยแต่ยังคงต้องสูญเสียเช่นนี้จึงสอดคล้องกับหลักธรรมชาติฟ่านเสียนถามว่าอย่างนั้นท่านยังยืนกรานต่อไปย่อมแน่นอนอันจือท่านเคยกล่าววาจากระทบถึงจิตใจข้าพเจ้าวาจาอันใดไห่ถังยิ้มพลางกล่าวว่าโลกนี้ไม่มีสงครามที่ดีและสันติภาพที่เลวร้ายเพราะเพื่อเป้าหมายนี้ข้าพเจ้ายินดีช่วยเหลือท่านฟ่านเสียนนิ่งเงียบงันไปได้แต่เมื่อมองดูทิวทัศน์เบื้องหน้าเห็นนกตัวนั้นเกาะอยู่บนหลังวัวไถที่เปื้อนโคลนขายไม่พบตัวหมัดสำหรับเป็นอาหารจึงโบยบินจากไป ฟานเสียนเหลียวหน้ามองดูไหถังกล่าวอย่างจริงจังว่าความจริงแล้วท่านไม่ต้องมีปมด้อยไปที่แล้วมาข้าพเจ้ามีความรู้สึกว่าท่านมีรูปโฉมที่สุภาพงดงามยิ่งไหถังหัวเราะออกมากล่าวว่าขอถามนี่เป็นคำชมต้อวอหรือว่าประชดประชันฟานเสียนสั่นศีรษะกล่าวว่านี่เป็นความรู้สึกอันสืบเนื่องมาจากที่ก่อนหน้านี้ท่านบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่ข้าพเจ้าจะชมชอบท่านในที่สุดไหถังค้อนมันวงหนึ่งราวกับเด็กหญิงนางหนึ่งนับเป็นเรื่องที่หายากยิ่งฟานเสียนเกิดอาการคันที่หว่างคิ้วต้องใช้นิ้วมือนวดเฟ้นกล่าวว่าอย่าได้เปรียบกับข้าพเจ้าหากนำสตรีในโลกนี้มาเปรียบเทียบกับข้าพเจ้าก็มีหญิงงามไม่กี่นางแล้วมันกล่าวด้วยความอัดอั้นตันใจว่านี่มิใช่ปัญหาของข้าพเจ้าหากเป็นปัญหาของบิดามารดาข้าพเจ้าไห่ถังแม้มีนิสัยชื่อชาจะอย่างไรเพียงเป็นหญิงสาวอายุ10 กว่าปีนางหนึ่งขอถามยังมีหญิงสาวใดไม่ให้ความสำคัญกับรูปโฉมนมพรรณนอกจากว่าเป็นคนตาบอดนางถูกน้ำเสียงที่เปลือกนอกปลอบโยนแท้จริงรอบหัวเราะเยาะของฟ้านเสียนสร้างความขุ่นข้องหมองใจเห็นว่าคนผู้นี้ชมชอบเอารัดเอาเปรียบนักจึงกล่าวคนเป็นขุนนางใหญ่อย่าได้กล่าวเปะปะวุ่นวายฟ้านเสียนคล้ายไม่รู้สึกถึงความขุ่นเคืองของอีกฝ่ายยังอธิบายว่ามิใช่กล่าวเปะปะวุ่นวายท่านบอกว่าข้าพเจ้าเป็นไปไม่ได้ที่จะชมชอบท่านเพราะว่าท่านไม่งดงามพอข้าพเจ้าจึงคิดอธิบายต่อท่านว่าในสายตาข้าพเจ้าท่านมีหน้าตาที่ไม่เลวไห่ถังงงงันวูบฟ้านเสียนกล่าวสืบต่อโดยเร็วว่าก่อนหน้านี้มีตัวอย่างคนในมหานครบอกว่าภรรยาข้าพเจ้าเพียงมีรูปโฉมงามสดใสแต่ในสายตาข้าพเจ้าวานเอ๋อเป็นสตรีที่งดงามที่สุดในโลกมันสั่นศีรษะทอดถอนใจกล่าวว่าการตัดสินความงามของข้าพเจ้าต่างกับชนชาวโลกส่วนใหญ่อย่างมากในที่สุดไห่ถังมีโทสะแล้วนางแค่นเสียงดังเฮ้อชักมือออกจากในแขนเสื้อพอโบกแขนเสื้อก็ปรากฏเศษหญ้าปลิวว่อนเกิดลมโดยไร้สาเหตุพลังสภาวะคุกคามผู้คนคาดว่าในท่าโบกแขนเสื้อนี้แฝงไว้ด้วยพลังลมปราณฟ้าเอกะฟ้านเสียนยกมือปิดตาร่างโอนไปเอ็นมาอยู่ท่ามกลางเศษหญ้าคล้ายกับจะล้มลงได้ทุกเมื่อแต่ท่ามกลางเศษหญ้าเต็มท้องฟ้ากลับบังเกิดเสียงหัวเราะโดยความสบใจของมันดังขึ้นเมื่อลมหยุดพัดเศษหญ้าล่วงภูไห่ถังหยุดยืนอยู่ด้านข้างยิ้มเย้ยหยันมองดูมันกล่าวว่าหลังจากหยามหยันข้าพเจ้าใช่ระบายโทสะใน2 วันนี้ไปแล้วหรือไม่ฟ้านเสียนงงงันวูบค่อยทอดถอนใจกล่าวว่าต่อวอท่านยังมีโทสะหรือหลังวันนัดหยุดงานนี่เป็นครั้งแรกที่มันเรียกหาอีกฝ่ายเป็นต้อวอไห่ถังงงงันวูบหนึ่งค่อยหันกายไปอย่างช้าๆเดินไปยังรถม้า ยามนั้นมือกระบี่ตึกที่ 6 ล้วนลงจากรถม้าอารักขา ขณะที่พยัคฆ์พิทักษ์ซึ่งนำโดยเกาตายิงจับตามองดูไหถัง ก่อนหน้านี้เกิดลมพัดเศษหญ้าปลิวว่อน ผู้ใต้บังคับบัญชาของฟ่านเสียนไม่ทราบว่าเกิดเรื่องใด กลัวว่าไหถังจะลงมือ ฟ่านเสียนเดินตามไปยิ้มพลางกล่าวว่าไม่ต้องรีบร้อนขึ้นรถ เดินเล่นเป็นเพื่อนข้าพเจ้าก่อน มันโบกมือให้เกาตากับพวกล่าถอยห่างไป ทั้งบอกกล่าวอีกหลายคำ ค่อยนำไหถังเดินไปยังพื้นที่ดงไม้ข้างทางหลวง ทั้งสองเดินเคียงคู่ผละจากขบวนรถมาช่วงหนึ่ง แสงอาทิตย์ชุนเทียนสาดลอดต้นไม้ลงมากลายเป็นจุดแต้มลักษณะต่างๆ ตกลงบนเสื้อผ้าของคนทั้งสอง ฟ่านเสียนกล่าวเสียงราบเรียบว่าข้าพเจ้าเป็นคนที่ใส่ใจกับคำพูดไว้วางใจ อาจเป็นเพราะในชีวิตข้าพเจ้ายากจะเสาะพบคนที่ควรแก่การไว้วางใจ ดังนั้นวันนั้นท่านคิดออกจากตึกข้าพเจ้ารู้สึกผิดหวังอยู่บ้าง ไหถังก้มศีรษะลงไม่ได้อธิบายอันใด หากกล่าวตรงๆว่าตวก็เป็นคนที่นำพากับเรื่องนี้ จะอย่างไรเราท่านอยู่คนละประเทศ หากปราศจากความไว้วางใจ ก็อยากจะสำเร็จกิจการได้ เมื่อบอกกล่าวออกมา เรื่องราวก็กลับกลายเป็นรวบรัดธรรมดา ยามนี้หากถามว่าไหถังคิดไปแอบดูโรงงานหรือไม่ หรือว่าฟ่านเสียนเข้าใจหญิงสาวนางนี้ผิดไป ล้วนไม่มีความจำเป็นอีก เมื่อผ่านปากคอที่เราะร้ายของฟ่านเสียน ความไว้วางใจของทั้งสองก็ฟื้นคืนมาในระดับหนึ่ง หากยังรื้อฟื้นถึงเรื่องเก่าก็เป็นเรื่องที่โง่เขลาอย่างยิ่ง ทั้งสองเดินเคียงคู่ไปเบื้องหน้าไหถังชำเลืองมองมันแวบหนึ่ง ต้องขมวดคิ้วเล็กน้อย สองมือของนางยังซุกอยู่ในแขนเสื้อ ไม่สุขสบายเท่ากับฟ่านเสียนที่ซุกมืออยู่ในกระเป๋า ฟ่านเสียนจึงอธิบายว่านี่เป็นเครื่องแบบของสำนักตรวจสอบ ข้าพเจ้าให้ซื้อเพิ่มกระเป๋าอีก2ใบ ไหถังยิ้มเล็กน้อยถอดถอนใจด้วยความเสียดายคำหนึ่ง ในดงไม้ข้างทางหลวงบังเกิดเสียงดังซาซาบุรุษสตรีที่ไม่มีความสัมพันธ์ฉันชู้สาว แต่ตั้งข้อเรียกร้องให้อีกฝ่ายไว้วางใจคู่นี้คล้ายย้อนกลับไปยังเส้นทางริมแม่น้ำอี้เฉียนภายในวังเป่ยฉีเมื่อครึ่งปีก่อน ต่างพากันลากฝีเท้าเดินอย่างเกียจค้าน ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเป็นสีสันชุนเทียน ใบไม้เหนือศีรษะเขียวสดใส ไหถังถามเบาๆว่าคิดจัดการกับตระกูลหมิงอย่างไร ฟ่านเสียนเลิกคิ้วขึ้นกล่าวว่าท้องพระคลังเปิดประตูให้ประมูลสินค้ารวม 16 รายการ ปีที่ผ่านมาตระกูลชุยกับตระกูลหมิงได้ไปเพียง 14 รายการ ตอนนี้ตระกูลชุยถูกโค่นลง คงเหลือสินค้าราว 6 รายการ ข้าพเจ้าจัดคนไปรับช่วงแล้ว รอถึงกลางปีซือเจ๋อรวบรวมเศษซากของตระกูลชุยกลับคืน เส้นทางจากใต้ขึ้นเหนือจะเริ่มต้นขึ้นใหม่ ขอเพียงผู้บัญชาการองครักษ์เสื้อแพรของผู้ท่านไม่ลงมือสเปะสปะ สินค้าที่ท้องพระคลังส่งขึ้นเหนือไปคงไม่มีปัญหา ในจำนวนนี้ผสมของเถื่อนมากน้อยเท่าใด ขึ้นอยู่กับว่าข้าพเจ้าสามารถควบคุมท้องพระคลังถึงระดับไหน นอกจากนั้นไม่ทราบว่ากำลังคนที่ท่านพ่อจัดสรรให้แก่ข้าพเจ้าจะได้ผลเพียงไหน นี่เป็นข้อตกลงระหว่างมันกับฮ่องเต้หนุ่มแห่งเป่ยฉีไห่ถังเดินทางลงใต้เพื่อติดตามดูเรื่องนี้และโอนเงินมาก้อนใหญ่ไห่ถังเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าวต่อให้ท่านใช้เวลาอันสั้นควบคุมท้องพระคลังได้แต่ตามข้อตกลงที่ทำไว้ท่านต้องส่งสินค้าเถื่อนขึ้นเหนือไปมากกว่าของจางกงจูอย่างนั้นท่านจะรับประกันจำนวนที่ส่งให้กับรัฐชิ่งอย่างไรข้าพเจ้าเป็นห่วงว่าท่านไม่มีคำว่ากล่าวกับฮ่องเต้รัฐชิ่งดังนั้นก่อนเดินทางมาฝ่าบาทฝากวาจาถึงท่านว่าหากปีนี้ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของทางเหนือก็ให้ยืดออกไปอีก2ปีรอจนท่านยืนหยัดอย่างมั่นคงแล้วค่อยว่ากล่าวจะอย่างไรนี่เป็นแผนระยะยาวฟานเสียนงงงันวูบคิดไม่ถึงว่าฮ่องเต้เป่ยฉีคิดอ่านแทนตนเองจึงอดหัวเราะไม่ได้กล่าวว่าดูเหตุการณ์ไปเถอะขอเพียงผลประโยชน์ของท้องพระคลังปีนี้เพิ่มมากกว่าปีที่ผ่านมาข้าพเจ้าจะมีคำว่ากล่าวกับราชสำนักแล้วไห่ถังชำเลืองมองมันแวบหนึ่งกล่าวถามว่าส่วนที่เพิ่มขึ้นมาจากที่ใดฟานเสียนบอกกล่าวว่าหนึ่งนั้นยอมให้ผลผลิตของโรงงานต่างๆเพิ่มขึ้นหลังจากนั้นก่อนที่จะลงบัญชีจะลอบส่งสินค้าออกไปอย่างไรโดยให้เหล่าผู้จัดการซูวนเม่ากับขุนนางเก่าของกรมทะเบียนราษฎร์ที่ท่านพ่อส่งมาเล่นลูกไม้ทางบัญชีท่านก็ทราบว่าผู้ที่ควบคุมท้องพระคลังเป็นข้าพเจ้าเองสมควรลบร่องรอยได้ไม่ยากนักประการ2คือข้าพเจ้าเตรียมกัดตระกูลหมิงคำหนึ่งขุดสมบัติของตระกูลใหญ่นี้ออกมาประคองส่งต่อฝ่าบาทพระองค์คงเกิดความยินดีนี่เป็นการวกกลับมาที่คำถามของไหถังที่แท้จะจัดการกับตระกูลหมิงอย่างไรไหถังฟังจากน้ำเสียงของมันคล้ายกับว่าในเวลาอันสั้นไม่คิดลบชื่อตระกูลหมิงออกรู้สึกเหนือความคาดหมายอยู่บ้างถามว่าท่านสามารถยอมรับตระกูลหมิงฟ่านเสียนกล่าวว่านี่มิอาจไม่ยอมรับอย่างน้อยภายในปีนี้มันขยายความว่าพื้นฐานของตระกูลชุยเลื่อนลอยเกินไปเส้นทางรบไกลเกินไปดังนั้นสำนักตรวจสอบสามารถผลิตศึกในคราเดียวแต่ตระกูลหมิงมีอายุนับร้อยปีก่อนที่จะจัดตั้งท้องพระคลังก็เป็นตระกูลใหญ่ของแดนเจียงหนันมีสมาชิกหลายหมื่นคนทั้งรับราชการในราชสำนักไม่น้อยหากใช้วิธีการอันรุนแรงเกรงว่าเส้นทางเจียงหนันจะปั่นป่วนวุ่นวายประเด็นสำคัญคือมันกล่าวด้วยสีหน้าอันเคร่งขรึมว่าหลายปีนี้ตระกูลหมิงได้รับประโยชน์จากท้องพระคลังไม่น้อยแต่การค้าที่ใหญ่โตเช่นนี้พวกมันไม่อาจฮุบไว้แต่เพียงผู้เดียวหากยังมีเงาของเชื้อพระวงศ์ทั้งจางกงจูไทจือองค์ชารองอยู่ทางด้านหลังในรูปของหุ้นส่วนบอกไปท่านอาจไม่เชื่อแม้แต่ตระกูลฟ้านเราก็มีส่วนด้วยมิหนำซ้ำทุกปีพวกมันจะส่งของขวัญถึงมหานครทุกกรมตลอดจนมนตรีแห่งรัฐก็มีความรู้สึกที่ดีต่อตระกูลหมิงบวกกับพวกมันเก็บเนื้อเก็บตัวท่านเห็นหมิงเซ้าแหย่นั้นแล้วมันสุขุมหนักแน่นเพียงไหนในระดับชาวบ้านก็ไม่มีชื่ออื้อฉาวคิดแตะต้องพวกมันยากเย็นยิ่งให้ทางพบว่าเรื่องราวสลับซับซ้อนเห็นที่หว่างคิ้วฟ้านเสียนทอแวววิตกกังวลอยู่บ้างแต่ยังรักษาความเชื่อมั่นเอาไว้จึงถามว่าภัยของท่านคืออะไร ฟ่านเสียนกล่าวอย่างจริงจังว่าไพ่ของข้าพเจ้าคือฝ่าบาท ตระกูลหมิง ขโมยเงินของท้องพระคลัง แล้วส่งให้กับกงจู่ องค์ชาย ขุนนางใหญ่ทั้งหลายส่วนหนึ่ง ผู้คนทั้งแผ่นดินล้วนชมชอบตระกูลหมิง แต่ว่าฝ่าบาทไม่ยินดี เพราะว่าตระกูลหมิงขโมยเงินของพระองค์ และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของ EP นี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ ก่อนจากกันนะครับ ผมขอบคุณคุณมิตรดานะครับที่โดเนทเข้ามาให้กำลังใจผมนะครับ ขอบพระคุณมากครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ